ตัวละบาทอยากเปียกสงกรานต์
ใครมากลัว
อย่าอย่าอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน จานโอ้เปล่า เฮ้ยไม่ได้พอ
เลย
เดียวพอนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวมันไม่เป็นไฮไลท์คลิปมึงเอาไว้ตอนหลังเยอะๆอ่ะ โอเคเอาเลยเอาเลย
อย่าซื้อ
สบายใจ
วันนี้เราจะมาถ่ายภาพเออไม่ใช่ไม่ใช่คอนเทนต์วันนี้เราจะแข่งกันตอบนะครับผมถ้าเกิดทีมไหนตอบไม่ได้เรามีน้ำแข็งอยู่ด้านหลังและเดี๋ยวเราเติมกัน
เรามีบทลงโทษ
โอเค
เราเติมกัน
และ
ไอ้เหี้ยมัน
คอนเทนต์วันนี้คือถ่ายภาพ
แข่งกันตอบ
แข่งกันตอบ
วันนี้เราจะมาเล่นคอนเทนต์ ไทย
เวงเวง
เพื่อนคนพูดนะเพื่อนคนพูด
วันนี้เราจะมีคอนเทนต์แข่งกันตอบใครตอบไม่ได้โดนบทลงโทษ let's go
เตรียมเย็นจะได้แน่นอน ความรักก็เหมือนกับเกลือ รักไปมากๆก็เค็มเหมือนเดิม
คนจะไม่ดูตรงนี้เลย
ทายชื่อจากขนมขนมไทยจากภาพไปชุบไปชุบ
มาเรามาอยู่กันเอามามาเย็งจุบอ่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็
สามสองหนึ่ง
เอ่อทั่วแป๊บ
ถูก
เฮ้ยเฮ้ย เอาเทียบไม่ใช่
เอ่อขนมชั้น
อะไรไอ้เหี้ยมันสลับกัน
โอเคโอเคเอาไป
ขนมชั้น
เอ่อ
ข้ามกูรู้ข้ามไม่ได้กูข้ามโดนนี่
เอ้า
ห้ามโดน
น้ำแข็งเติม
มันคือลูก
คืออะไรวะ
ขนมจ่ามงกุฎไง
ได้ไงวะ
ขนม สามสองหนึ่งฝั่งนี้นะ
ไอ้ไอ้ไอ้กินไข่เต้า
เอ้าตอบตอบก่อนตอบก่อน
บัวลอยบัวลอย
ไม่ถูก
ไอ้หนอนหนอนป้อม
ไม่ถูกกูไม่เคยกิน
มีมีคำใบ้ไหมมีคำใบ้ไหม
หาบ้านมาเรื่องกระสอบมา
ไอ้คนกระสอบ
อ่าเอาไว้
ไอ้ผม
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้
ขึ้นต้นด้วยคอควาย
คอควาย
ไอ้ของแข็ง
กูไม่เคยกิน กูไม่เคยกิน เป็นเจ้าสองถุงเดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
รับประกันโกง
เออคนละหนึ่ง
ถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่อมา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 
สามสองหนึ่ง
บาบิน
เออ
อ่าโดนไหมฝั่งนู้นโดนไหม
ไปโดนไปโดนไปโดนอ่ะฝั่งนี้
เฮ้ยอันนี้เรื่องเฮ้ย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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูรู้ท้ายฝั่งนี้
อ่ากูรู้กูรู้
สอง
วนวนวน
ไปดู
ใครปลาเอาน้ำแข็งอ่ะ
เฮ้ยเกลือสองถุง
เกลือเกลือ
ไอ้บ้าเกลือเกลือ
ฟังมาถูกว่า
เกลือกระสอบใกล้จะนะ
คำตอบคือ
น้ำเค็มมาครับ
ขนมดอกไม้
ยากอ่ะ
ประเทศต่อไปความรู้เรื่องสัตว์ปล่อยยิงฉุบ
สองสามอ่า
คำถามคือ ม้าลายตัวสีอะไรและมีลายสีอะไร ตัวดำลายขาวกับตัวขาวลายด
ข้าวลายดำ
ขาวลายด
ำขาวลายดำผิด หนึ่งอุ้มมือ
เลือกก่อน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 
ไม่ไม่โดน
นิดเดียวพอนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวจะบ้านนี้เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เป็นไฮไลท์คลิปมึงเอาไว้ตอนหลังเยอะๆ
โอเคเอาเลยเอาเลย
อย่าซื้อ เจอกู เจอกูแน่นอนเดี๋ยวนะกูไม่ได้ยินเสียง
เขาบอกว่าเขาเลือกอธิบายกติกาเกมนี้ไปให้คนอ่ะคือต้องสองฝั่งอย่าต้องแข่งกันต่อ อ้าวแล้วก็กันเลือก
เดี๋ยวนะแล้วนี่คืออะไร
คำถามต่อไปคือ
ได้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 ไอ้เหี้ยยังไม่ล้างมือ มึงล้างอะไร
คำถามต่อไปมดงานเป็นงดตัวผู้หรือตัวเมียคำตอบมดตัวผู้มดตัวเมียทั้งคู่
มดตัวผู้
ทั้งคู่ ตัวเมียตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้งานใช่ไหม
ตัวผู้ตัวผู้เฮ้ยตัวเมีย
เลือกเลือกหนึ่งคำตอบเอาตัวอะไร
ตัวผู้ต้องคอยช่วยนี่พยาหมดไม่ใช่เหรอ
เอ้าเลือกมาตอบอะไร
อ่ะเจ๊ไปเลย
เจ๊ไป เอาเลย
แต่กูก็ดูเอาตัวผู้แล้วกันนะ
เอา
เฮ้ยตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
ฝั่งนี้โดน เมีย
ใช่ไอ้กูดูสารคดีมา
นิดเดียวนิดเดียวใครเอาเอาโฟมเอาโฟม
เจ๊บอกแล้ว
พูดแต่เหี้ยอะไรมือมึงก็เปื้อนมึงก็ไปอุด
โลมาเป็นปลาไหมคำคำตอบคือใช่กับไม่ใช่
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
โลมาเป็นปลาไหม
ไม่ใช่
อ่ะโอเคถูก
เออต้องถูกกูเกือบหนวกอีกข้างอะ
สัตว์ใดเป็นสัตว์สายตาสั้นและดุร้ายที่สุดในโลกระหว่างแรดกับฮิปโป
ฮิปโปนี่น้ำหมูเด้งมันอ่ะ
กูไม่รู้หมูเด้งหมูเด้ง
ฮิปโป
ฮิปโป
ฮิปโปฮิปโป
ฮิปโป
โดนมาคู่
เอา
ไอ้สัตว์
ด่าได้เหรอแล้ว
เฮ้ยครึ่งแล้ว
ไหนไหน
มาเต็มตรงนี้
ยังไม่ขึ้นเลย
ไปคำถามต่อไปมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดใดเดินถอยหลังไม่ได้ระหว่างเม่นกับจิงโจ้
จิงโจ้
จิงโจ้แต่งไงไปชก
เป็นครับเม่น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 
ฝั่งนี้
จิงโจ้จิงจักจิงโจ้
บอกใคร
ฝั่งนี้โดน
โอ้โหคือต้องพื้น
สุนัขมีฟันกี่ซี่ระหว่างสามสิบสองซี่กับสี่สิบสองซี่
สามสิบสองสามสิบสองเท่าคนเลย
น้ำแข็งมือใส่ฝั่งนี้หน่อยน้ำแข็งมือผัดกันถือสามสิบวิ
ก่อนนะผมว่าใครกันแน่วันนี้คนที่ถือให้เนี่ย
ช่วยด้วย
อำเภอสุพรรณบุรีมีกี่อำเภอ
เฮ้ยอาจารย์ตรงนั้นมีสี่ก้อน
สุพรรณบุรีเหรอ
อ่า
ที่เพื่อเหรอ
เออ
เออผักสามรอบแล้ว
A few moments later.
อุปกรณ์ที่ใช้เล่นสงกรานต์มีอะไรบ้าง
ขัน
ปืนฉีดน้ำ
กระติกกระติกอะไร
บักเก็ต
อ่ะโอเค
ไปครับสายยางน้ำน้ำเป็นอุปกรณ์ไม่ใช่หรอน้ำเป็นอุปกรณ์เหรอ
เรียกกรรมการเราคุณอ่ะ
ไม่คือน้ำเป็นอุปกรณ์เหรอเนี่ย
น้ำเป็นของเหลว
น้ำเป็นอุปกรณ์ไหม
ไม่เป็น
ไม่ใช่
เฮ้ยเอ็มอย่าก้มไม่เอาเออก้มโอ้โห
ต้องเทสเลย
เฮ้ยเพื่อนมึงเลย
ถ่ายภาพหมวดผลไม้
อ่าแก้วมังกร
ถูก
โดนโดนโดนยัง
ยังยังยัง
เฮ้ยยังเมื่อกี้คุณยังพูดว่าโอ้
ใจเย็นใจเย็น
ดูดูดูอาการหนักแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะพี่ช่วยกันถือ
มึงไม่เอากติกากันเลยด้วยว่าเราทีมเดียวกันพี่เอ็มยา
มาเฟืองมาเฟือง
มาเฟืองมาเฟืองมาเฟือง
อึ้งงง
เป้า
เป้าทำไมอ่ะถูกอ่ะ
เอฟไม่ฝากยังไม่ได้บอกเกม
อ่าฟาวไป
ไหนๆก็ฟาวแล้วอย่าไปยอมฟาวแล้วยอมแล้ว
ไปรอบไปรอบจัน
มึงอุ้มมือเอฟ
อะไรอะสูบเคเหรอ
แหวกก้าวสโบสโบสโบเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
สมโอ
อ๋อสมโอเคเฮียเทเองด้วย
ทับทิม
ไอ้เหี้ย
เจมเจม
ทีม
ไม่ต้องล้างนะเฮ้ยไม่ได้พอไม่ได้พอ
คำต่อไป
ข้างหน้ายังแข้งตะเดือเจียวเอ่อ
กีวี
กีกีตาร์ไงกีตาร์กับแมงวี
บ้านกูเรียกแมงวัน
ผลไม้เหรอ
แป๊บนะอันนี้ออกอากาศได้ไหม
คนละครึ่งกระสอบ
มันคืออะไรอ่ะคืออะไร
โทรศัพท์ ประรถ
สับปะรด
สับปะรด
เฮ้ยคุยกับกูก่อน
เฮ้ยใหญ่หมดมา
โอ้ยอ่ะ
เท่าเหี้ย
จานโค้งฟาวฟาวฟาวจานเขาหยิบมา
ต้องมาจากไหนก่อนแล้วล่ะ
นี่นี่ทางนี้หยิบมาเปาเห็นเขาหยิบมาจานโกง
เอาขึ้นเอาขึ้น
หนึ่งโบกหนึ่งโบก
ไม่คือมันอยู่ในนี้อันนึงอยู่แล้ว
ไม่ได้โน่โน่ไม่มีโบกในกล้องมี
เอาไปข้างหลังเอาไป
รีเพย์รีเพย์รีเพย์มือไอ้เปาทำ
ไม่มีใครเห็น
เอาในกล้องเห็น มาดิเจ้า
เฮ้ยอันนี้อะไรกรรมการให้ไหม
เดี๋ยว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 กูไม่เห็น
ในกล้องเห็นกูรีทัดเร็ว
เอาอย่างนี้คนละโบก
คนละโบก
ที่ได้เห็นตัวเธอช่างงดงามทุกคราที่ได้มองเซลสมองมันสดจางถ้าเธอ
ไอ้ล้างแก้มไหมเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมาเลยจานว้าวเห็นหมดเลย
เดี๋ยวจะไปสองฝั่งผัดกันพูดสีเสื้อตัวละบาทคนละสี
ส้มสีขาว สีขาว
อ่ะ
สีสีดำสีแดงสีเขียว
ขาว
เหลืองกูตอบไปแล้ว
เหลืองเหลือง
อะไรเชือกอะไอ้สีขาวน้ำตาลอะ
สีไข่
ไอ้คนออกแบบอยู่นู่น
จำไม่ได้
สีฟ้า
น้ำเงิน
เขียวเข้ม
แดงเลือดหมู
เฮ้ยหัวข้าโคมเลย
เฮ้ยมึงทำตกแล้วแต่ว่า
ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วกี่ปี ระหว่าง หกสิบห้า ล้านปีกับ หกหกล้านปี
หกสิบห้า
หนึ่งบอกฝั่งนี้
ไม่รู้อะเรื่องการดูสารคดีมันไม่เคยมีเศษเลยหกล้านปี
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงแกล้งอะไรโฟมวะ
คำถามต่อไอ้คอนเทนต์ต่อไป เรียกคำโคตรฟุตบอล
เฮ้ยเราเล่นเว้ย
มือมาคน
มึงนี่ก็โหดเลย นี่
ลูก
อย่าเพิ่งตอบ
ไม่ทันแล้ว
เอามือไว้น้ำมือไว้น้ำ
เอาเอากลับไปหนึ่งถังนี้เลือกเลยของใคร
หนึ่งถังโอ้ยหนึ่งถัง
โอ้ยยังแป้งกิน
ว่าไอเอ็มไม่เอาแล้วกูว่าคนเนี้ย ให้ให้ลายชิมให้ลายชิม
สบายใจ
เฮ้ยเบิร์ด
เจ๋ง นั้นมัน
โอ้ยเพื่อน
สำหรับคลิปสงกรานต์ปีนี้ก็ใครที่เดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางเลย
สวัสดิภาพ
เฮ้ย
เฮ้ย เล่นสงกรานต์อย่างสนุกอ่า แล้วก็มีความสุขกับสงกรานต์นะครับ
ไปเลยไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
subscribe ด้วย
เราไปเล่นสงกรานต์กันต่อ ไม่ต่อแล้วกลับก่อนหนาว
แม่งมืออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยต้องตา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 ต้องวางเฮ้ยจะวางเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้คลิปนี้ไม่ดังเลย